สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูก็จะพาน้องๆนะคะทำแบบฝึกหัดเรื่องโปรเจคไทล์นะคะ เป็นวิชาฟิสิกส์นะคะ ระดับชั้นม.4 นะคะ เรามาดูโจทย์กันนะ เครื่องบินทิ้งระเบิดบินขนานกับพื้นสูง กับพื้นนะคะ สูงจากพื้นนะ 20 เมตรนะคะ ความสูงจากนี้จากพื้นนะคะ แล้วก็เครื่องบินตรงนี้นะคะ บินอยู่สูงจากพื้น 20 เมตรนั่นเองค่ะด้วยความเร็ว 100 เมตรต่อวินาที ความเร็วของเครื่องบินตัวนี้นะ ลำนี้นะ สังเกตเห็นรถถังแล่นด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที คือจากตรงเนี้ย เห็นไหม เขาเห็นว่า เฮ้ย มันมีรถถังกำลังแล่นอยู่นะคะ ด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที ในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของเครื่องบินนะ นักบินจะต้องทิ้งระเบิดก่อนจะเคลื่อนผ่านรถถังระยะ x ดังต่อไปนี้ค่ะ ดังภาพเท่าไรกันนะ จึงจะทำให้ลูกระเบิดที่ปล่อยลงที่รถถังเนี่ยตกลงพอดีนะคะ นะ จากตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า นะ เขาบอกว่าเครื่องบินนะคะ บินขนานกับพื้นนะ บินขนานกับพื้นนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าตีเป็นมุม0องศา ถูกไหม ตีเป็นมุม0องศา และทำไม เขาบอกว่าอยู่สูงจากพื้น 20 เมตร ก็คือตรงนี้นะ ใช่ไหม ตรงนี้นะ ก็แทนเป็น SX เอ้ย ขอโทษค่ะ เป็นแนวดิ่งนะคะ ก็จะเป็น SY นะ แบ่งเป็น SY นั่นเองค่ะ เดี๋ยวนะ ก็จะเป็น SY นะคะ เท่ากับลบ20 นะคะ นะ เป็นลักษณะของกราฟ ถูกไหม อันนี้ตัดลงมาจาก วัตถุนะคะ ตกลงมาเป็นลบติดลบนะ จากนั้นค่ะ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 100 เมตรนะคะ อันนี้ลักษณะของเป็นความเร็วตัว U เนอะ ใช่ไหมนะคะ ก็จะเป็น UX มาให้เรียบร้อยแล้ว UX เท่ากับ 100 นะคะ ในลักษณะของแนวขนานนะ สังเกตเห็นรถถังแล่นด้วยความเร็ว 10 อันนี้คือความเร็วของรถถังนะคะ เอาเป็น V ถังแล้วกันนะ ในทิศทางเดียวกันนะคะ กับการเคลื่อนที่ของเครื่องบิน เครื่องบินจะต้องทิ้งระเบิดก่อนจะเคลื่อนที่ผ่านรถถังเท่าใดนะ ณ ตรงเนี้ยหาอะไรเอ่ย นะ เราต้องหาอะไรเอ่ย ระยะ เราจะต้องหาอะไรคะ นักบินจะต้องทิ้งระเบิดก่อนจะเคลื่อนผ่านรถถังระยะ x ดังภาพเท่าใดนะ ก็คือหา ระยะทางตรงไหนคะ ระยะทางตรงนี้ใช่ไหมนะ ตรงนี้นะ หา x นั่นเองนะคะ หา x นั่นเอง ถึงจะทำให้ลูกระเบิดที่ปล่อยตกลงรถถังพอดีนะ ก่อนอื่นนะ จากตรงเนี้ยนะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ เราจะเรียกว่า SX ถูกไหมไปได้ทางในแนวราบ แนวตั้งเราจะเรียกเป็น hy ถูกไหม อ่ะ มา ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นนะ เวลาที่ใช้ พูดถึงเวลาที่ไอเนี่ยนะคะ ลูกระเบิดตกมานะ กับ เวลาที่ลูกระเบิดตกมา พร้อมกับจังหวะเวลาที่ทำไมเอ่ยรถเนี่ยเคลื่อนที่มาเนี่ย มันต้องเป็นเวลาที่เท่ากัน มันถึงต้องถูก ตกลงบนรถถังพอดี ต้องใช้เวลาที่เท่ากัน ก่อนอื่นเราทราบ hy แล้วถูกไหม ใครจำสูตรได้มั่งค่ะ projectile นะคะ ในเรื่องของ hy เราต้องการหาเวลานะ hy เท่ากับอะไรเอ่ย u ไหนเอ่ย u ไหนเอ่ย uyt นะคะ บวกเศษ1ส่วน2นะ gt กำลัง2ค่ะ นะ ใช้ uy เท่ากับ ใช้ hy จากเหมือนสูตรในแนวดิ่งอะค่ะ h เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 gt กำลัง2ถูกไหมสังเกตนี่ก็ห้อย y เป็นแนวดิ่งไปนั้นแทนค่านะ ได้เป็นลบ20นะคะ เท่ากับ uy เป็น0 uy เป็น0นะ ในข้อนี้นะ แล้วก็ทำไมเอ่ย บวก1ส่วน2ค่ะ ค่า g ทำไมคะ ติดลบ10นะจ๊ะ นะ แล้วก็เป็น t กำลัง2แบบนี้ เราจะแก้สมการหา t กันนะ ได้เป็นลบ20เท่ากับอะไรเอ่ย ตัดนะ ตัดทอนนะ2 1 2 2 5 10จ้า เราจะได้เป็นลบ 5t กำลัง2ค่ะ เราแก้สมการกันนะคะ เป็นลบ20ใช่ไหม ส่วนด้วยลบ5แบบนี้ค่ะ ลบ20ส่วนด้วยลบ5นะ เท่ากับอะไรเอ่ย นะคะ 20 ส่วนด้วยลบ5ก็จะได้เป็น t กำลัง2นั้นก็ได้เป็น4นะคะ เท่ากับ t กำลัง2นั้น t เดียวเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ2นั่นเอง เรารู้แล้วว่าเวลาที่ใช้เนาะ เวลาที่แบบว่า ลูกระเบิดตกลงบนรถถัง พร้อมกับรถถังเคลื่อนที่บนตำแหน่งนี้พอดีเนี่ย คือ t เท่ากับ2วินาทีนั่นเองค่ะ นะ ก่อนอื่นแล้วเราทำไงต่อ เราต้องการหา x อะ เราต้องการหา x อะ ทำยังไง เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าทั้ง เรารู้แค่รถถังเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ 10 นะ เราต้องหา sx ก่อนถูกไหมนะ หา sx ลบ หาอะไรเอ่ย หา sx นะคะ ของไอ้นี่ ลูกระเบิดพร้อมกับ ระยะทางของรถถังที่เคลื่อนที่ได้จากตรงเนี้ยในเวลา 2 วิ เอามาลบกัน เราก็จะได้ x ตรงเนี้ยพอดีเลย ป่ะ เราหา sx กัน คือในเรื่องของ projectile เนี่ย ในแกน x เนี่ยนะคะ ในแนวราบเนี่ย จะมีสูตรเดียวเท่านั้นเอง คือ sx เท่ากับ uxt นะคะ เราหา sx ก่อนนะ ux ในจดมาให้แล้วค่ะ คือ 100 นะคะ คูณกับเวลาที่เราหาเมื่อกี้ไง คือ 2 ค่ะ ดังนั้น sx เท่ากับเท่าไหร่นะคะ sx ของเราก็จะเป็น เท่าไหร่คะ 200 เมตรค่ะ เราได้ sx แล้วนะ ต่อมาเรามาดูระยะทางของรถถังที่เคลื่อนที่ได้ ดีกว่าในระยะทางที่ทำไมเอ่ย เป็น ในระยะทางที่เป็นใช้เวลาใน 2 วินาที เรามาหากันนะ รถถังค่ะ สังเกตนะเคลื่อนที่ในแนวราบ ถูกไหมเคลื่อนที่ในแนวราบให้ความเร็วมาด้วยคือ 10 เมตรต่อวินาที ดังนั้นชื่อสูตร S ถังนะคะ S เท่ากับอะไรเอ่ย VT นั่นเองค่ะ มาดูของ V ของรถถังกันนะคะ V รถถังโจทย์ให้มาแล้วคือเท่าไหร่เอ่ย คือ 10 นะจ๊ะ ส่วน T เราหามาแล้วคือ 2 ดังนั้นได้เป็น 20 เมตร อันนี้คือระยะทางของรถถังที่เคลื่อนที่ได้ จากนั้นทำไมนะอันเนี้ยระยะทาง SX คือทั้งหมดตรงนี้นะ คือ 200 แล้วก็ตรงเนี้ยระยะทางที่รถถังเคลื่อนที่ได้ในเวลา 2 วินาทีเนี่ย คือ 20 เมตร ดังนั้น x เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ก็มาลบกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะหาทาง x นะคะ ก็คือเท่ากับอะไรเอ่ย เอาอะไรคะ เอา sx ใช่ไหม ลบกับ s ถัง ดังนั้นได้เป็น sx คือเท่าไหร่คะ 200 ลบกับ s ถังคือ 20 จ้ะ ดังนั้น x ของเราก็คือ 108ลบถูกไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ใช่ไหมอะ ได้ 180 จ้ะ ได้